สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาแต่งภาพรูปพระวัดผาซ่อนแก้ว ถ่ายไว้เมื่อปีที่แล้ว ถ่ายด้วยกล้อง Sony A เซเว่น อาร์ ทรี มาเราจะมาที่ edit เปลี่ยนจากท้องฟ้าสีน้ำเงินเป็นสีเหลืองเลย เป็นแบบ sunset เลยทีนี้ เราก็มาที่ Creative Creative มาที่ Sun Ray เราจะมาสร้างพระอาทิตย์เป็นแฉกๆตรงเศียรตรงนี้ แล้วก็เอาเมาส์เพิ่มความเข้มข้นหน่อยของแสงพระอาทิตย์ว่าเป็นสีเหลืองๆนิดหนึ่งเราก็มาที่ Sun Ray Warm เหลืองหลังจากนั้นเราจะมาย้ายตำแหน่งย้ายตำแหน่งก็มาที่ Place Sun Center โอเค แล้วก็เลื่อนมาเลย เลื่อนมาตำแหน่งที่เราต้องการ มาหลังจากนั้นเราก็ place เลย ตำแหน่งที่เราชอบ อ่าทีนี้เราจะไปที่ sky sky อยู่ใน Creative เหมือนกัน sky sky ทีนี้เราจะมาเลือกท้องฟ้าจะเป็นสีเหลืองๆนี่ผมก็เห็นไว้ละอันนี้ Dramatic Sunset number two number two เลยอันนี้ก็ไฟก็จะกระพริบกระพริบกระพริบถ้าคอมพิวเตอร์ใครไวๆกดปุ๊บมาปั๊บเลย คอมพิวเตอร์ผมมันเก่าแล้ว สามสี่ปีแล้ว นี่เราก็มา flip sky flip ตรงนี้เลยย้ายพระอาทิตย์อ่ามาอยู่ตรงนี้มา flip sky หลังจากนั้นเราก็เอาฟ้าแลบหน่อยฟ้าแลบฟ้าแลบก็จะอยู่ที่ augment sky เขาก็มีให้เลือกหลายตัว เลือก subject เลือก subject ก็มีพระจันทร์ มีภูเขา มีเครื่องบิน มีเรนโบว์สายรุ้งอะไรพวกนี้เราเลือกไว้นี่แหละ Light number two คอมพิวเตอร์ผมมันช้านิดหนึ่งไม่เป็นไร รอได้ อันนี้เราจะมาเลือก subject ว่าจะไปไว้ตรงไหน ผมชอบไว้สูงนิดนึงครับพูดลูกแล้วแต่ชอบเราเปลี่ยนองศาได้ ผมชอบขึ้นมาตรงๆ Place object นี่นี่ก็สวยแล้วจริงๆก็สวยดูเป็นธรรมชาติ แต่จริงๆผมชอบให้ warm นิด warm นิดนิด นี่เราจะมาที่ Essential ปรับแสงสี Structure ผมมา Color Color แล้วก็เพิ่ม Vibrant เพิ่มสีเข้มสวยเลยทีนี้ แล้วก็มาที่ Detail ให้ภาพคมชัดหน่อย หน่อยมาก Detail เอาสัก แปดก็ดี ส่วน Medium ก็มองไม่ค่อยชัด เอาเยอะไป ภาพคมชัดเลยทีนี้ แค่นี้ก็สวยสมใจแล้ว ก็คงแค่นี้สำหรับวันนี้ ใครชอบก็ช่วยกันกดไลค์หน่อย ถ้าไม่ชอบก็กด Subscribe นะ วันนี้ก็สวัสดีครับ